จะสร้างให้เป็นตำนาน จากนี้ไปนานแสนนา
สวัสดีครับ ฝังสมองเงินล้านพอดแคสต์วันนี้อี
น ให้ชื่อเราอยู่ในใจของทุกคน
พีที่ สิบหก นะครับ Passive Income ไม่เท่ากับเกษียณ สองคำเนี้ยจริงๆมีความเข้าใจผิดกันเยอะมากเลยนะครับ เขาเข้าใจว่าพอเรามี Passive Income แล้วเราจะเกษียณ แต่จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกัน เพราะการมี Passive Income เนี่ยคือการที่เรามีทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้แทนตัวเรา แบบต่อให้เราไม่ต้องทำงาน เราก็ยังคงมีรายได้ แต่เราอาจจะยังทำงานได้อยู่ แล้วเราก็เอาเวลาของเราเนี่ยไปทำงานที่เรารักงานที่เราชอบ ถึงแม้เราจะไม่ได้เงินหรือได้เงินน้อยก็ไม่ซีเรียส เพราะเรามีทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้มากพออยู่แล้ว แต่การเกษียณเนี่ยมันกลับหมายถึงการที่เราเนี่ยหมดแรงทำงาน หรือหมดอายุนะถึงจุดหนึ่งที่เขากำหนดให้เราหยุด หรือแม้กระทั่งเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้เราทำงานต่อไม่ได้ เราจึงจำเป็นต้องเกษียณโดยที่เราไม่ได้เต็มใจ หรือเราอาจจะยังไม่ได้อยากเกษียณหรอก แต่มันบังเอิญด้วยสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรก็ตาม มันทำให้เราต้องหยุดนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ คนที่มี passive income ก็คือคนที่มีทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ เรียกว่ามันมีความมั่นคงทางการเงินให้กับชีวิตตัวเอง แต่คนที่เกษียณแต่ยังไม่มี passive income อ่ะกลับกลายเป็นว่าเขาต้องลำบากในขณะที่เขาทำงานไม่ไหวแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> อยากให้แยกให้ออกว่าจริงๆแล้วถ้าเรามี passive income ไม่ได้แปลว่าเราต้องเกษียณนะ แต่ถ้าเรามี passive income แล้วเราสามารถเกษียณตัวเองไปทำงานในสิ่งที่เรารักได้ แต่คนที่เกษียณแต่ยังไม่มี passive income อ่ะ อันเนี้ยน่ากลัว เพราะว่าเขาเนี่ยนะครับ จะกลายเป็นภาระของสังคม กลายเป็นภาระของครอบครัวหรือของคนอื่น ที่เขาต้องมาดูแลเขาเพราะเขาไม่มีความสามารถในการหาเงินได้แล้วไงนะฮะ ดังนั้นวันนี้ผมอยากขยายความให้เราเห็นภาพนี้ครับว่า วันนี้ทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้คืออะไร ต้องบอกว่าในภาษาอังกฤษก็อาจจะเรียกเป็น asset อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นทรัพย์สิน ทรัพย์สินบางอย่างก็ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ แต่ทรัพย์สินบางอย่างก็ก่อให้เกิดรายได้ ทั้งๆที่จริงๆมันเป็นสิ่งเดียวกัน เช่น เราอาจจะซื้อบ้านมา แต่เราซื้อบ้านมาอยู่ อย่างเงี้ยบ้านก็เป็นทรัพย์สินที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ แต่ถ้าเราซื้อบ้านปล่อยเช่า อันเนี้ยก็จะกลายเป็นทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ อย่างเงี้ยครับ หรือแม้กระทั่ง <coughs> บางคนมีเงิน ก็เก็บเงินไว้กับบ้าน เก็บไว้ในตู้เซฟ เก็บไว้ในไหในโอ่ง เงินเขาก็เป็นทรัพย์สินของเขา แต่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ แต่ถ้าเขาเอาเงินเนี่ยเอาไปฝากธนาคารมีดอกเบี้ย อันนี้เงินก็จะกลายเป็นทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ หรือไปซื้อหุ้นได้ปันผลอะไรพวกนี้ครับ ฉะนั้นคือการมีทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ย มีความมั่นคงในชีวิต เช่นเราเอาเงินไปฝากสมัยก่อนตอนที่ดอกเบี้ยฝากออมทรัพย์เนี่ย หรือฝากประจำสมัยก่อน อุ้ย ยี่สิบ สามสิบ ปีก่อนนะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เขาก็มีมุมมองกันว่าถ้าเรามีเงินฝากสักสิบล้านเราก็ได้ดอกเบี้ยปีละล้านล้านกว่าบาทเรียกว่ามีเงินใช้เดือนละแสนเนี่ยนะครับประมาณสามสิบปีก่อนถ้ามีรายได้เดือนละแสนเนี่ยก็รวยแล้วนะ ฉะนั้นเขาก็มุ่งมั่นจะทำสิบล้านกันนะครับแต่ทุกวันนี้ดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆเลยมันก็เลยไม่สามารถเป็นอย่างที่ที่เราตั้งใจได้นะทุกวันนี้ก็เลยมีการเอาเงินเนี่ยเอาไปซื้อหุ้นกินปันผลกันแทน เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยต่อปีก็ยังดีนะหุ้นมันก็มีราคาขึ้นราคาลงนั่นแหละครับแต่ว่าเราก็ถือยาวๆกับหุ้นพื้นฐานดีก็กินปันผลได้อันนี้เรียกว่าทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้หรือบางคนก็เอาไปซื้อบ้านปล่อยเช่าซื้อคอนโดปล่อยเช่าไปสร้างอพาร์ตเมนต์ปล่อยเช่าพวกนี้ครับหรือบางคนไปซื้อรถปล่อยเช่าก็มีนะผมเห็นบางคนก็คือซื้อรถมานะครับแล้วก็ทำเป็นแบบปล่อยเช่าแบบ ให้ให้คนเช่าเป็นรายวันอะไรเงี้ยครับ ก็มี หรือบางทีก็อาจจะมีค่าลิขสิทธิ์ถ้าเรามีปัญญาเราสามารถแต่งนิยายหรือแต่งเพลงแต่พวกค่าลิขสิทธิ์พวกนี้มันก็จะมีช่วงของมันที่เป็นช่วงฮิตก็จะได้เงินเยอะถ้าช่วงที่ไม่ค่อยฮิตมันก็จะดาวดาวลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดอันไหนที่แบบติดลมบนจริงๆก็อาจจะมีการเอามาร้องใหม่มีคนมาซื้อลิขสิทธิ์ไปร้องใหม่หรือแบบนิยายก็เอามาสร้างซ้ำสร้างซ้ำแบบดาวพระศุกร์เงี้ยทัดดาวบุษยาอย่างเงี้ยพวกนี้คือแบบสร้างซ้ำจน คนเขียนเนี่ยได้ค่าลิขสิทธิ์หลายรอบมากๆเลยนะฮะ นั่นคือ เรียกว่าค่าลิขสิทธิ์แต่ก็ต้องใช้ปัญญาเอา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมเคยเห็นคนที่เขามีมีเรียกว่า ทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้เป็น passive ก็คือมีกิจการที่มีคนงานและมีระบบในการทำงานโดยที่ตัวเขาไม่ต้องอยู่ก็ยังคงมีรายได้เหมือนที่โรเบิร์ตคิโยซากิเขียนเอาไว้ในหนังสือเงินสี่ด้านนั่นแหละครับว่าถ้าเราสามารถข้ามไปสู่ฝั่ง passive ได้ก็คือเป็น business owner แล้วเราจะมีกิจการและมีระบบทำงานแทนเราก็จะมีเงินโดยที่เราไม่ต้องทำงานเราก็เอาเงินไปลงทุนนะฮะนั่นคือสี่อย่างที่ผมเคยรู้จักมาที่มันสามารถสร้างทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ส่วนตัวผมเองทุกวันนี้ ก็เริ่มต้นจากไม่มีอะไรสร้างเครือข่ายผู้บริโภคในธุรกิจเครือข่ายแบบ Legacy เนี่ยครับ ทำให้มีเครือข่ายบริโภคกินใช้สินค้าเดือนนึงเนี่ยเป็นหลักร้อยร้อยล้านบาทได้ทำให้เรามีรายได้เดือนละหลายหลายล้านบาทจากการที่คนแปรงฟันใช้สินค้าอาบน้ำกินอาหารเสริมเนี่ย เพราะเรามีทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้เป็นผู้บริโภคก็เหมือนกับ เอ่อตั้งแต่เด็กอ่ะผมเองก็เป็นเครือข่ายผู้บริโภคของสินค้าบางอย่างเช่นยาคูผมกินตั้งแต่อยู่อนุบาลหนึ่งจนทุกวันนี้ผมก็ยังกินอยู่ ดังนั้นเขาผลิต ขึ้นมาเนี่ยปีหนึ่งเขามียอดขายประมาณ สองพัน กว่าล้านกำไร สามสี่ร้อย ล้านต่อปี โดยไม่ต้องโฆษณาละมันติดลมบนมาก คือไปเจอสาวยาคูเนี่ยขอซื้อก็บอกหมด ผมก็เห็นเขามีอยู่ในกระเป๋าแต่เขาบอกมีคนจองแล้วคือมันขายได้โดยที่แบบ เขามีคนกินประจำอยู่แล้วเงี้ยครับ เรียกว่าผู้บริโภคนี่ก็คือทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ ต่อให้ไม่ต้องทำงานแล้วเจ้าของจากไปแล้วลูกหลานมารับต่อ ถ้ายังมีคนกินสินค้าเขาอยู่เขาก็ยังคงได้เงินต่อเงี้ยครับ นั่นคือทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ ซึ่งส่วนตัวของผมจะเป็นเครือข่ายแล้วมีรายได้จากธุรกิจ Legacy นะครับ นั่นก็คือกิจการของผมนั่นเอง นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าวันนี้ เรามีทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ สักอย่างสองอย่างนะครับ แทนตัวเรา นั่นคือความมั่นคงในชีวิต คุณจะมีเงินฝาก คุณจะซื้อหุ้นกินปันผล คุณจะมีค่าเช่า คุณจะมีค่าลิขสิทธิ์ หรือคุณจะมีกิจการที่ก่อให้เกิดรายได้แทนตัวเรา แม้กระทั่งเราไม่ได้ทำก็ยังคงมีรายได้ แบบนี้ เราเรียกว่าเรามีทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ เราจะมี passive income ให้ทำให้เกิดความมั่นคงทางการเงินในชีวิต ต่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ต่อให้เกิดเหตุอะไรก็ตามจนเราทำงานไม่ได้ ตัวเราและครอบครัวก็จะไม่ลำบาก แต่คนที่เกษียณอายุนะครับ โดยที่ยังไม่มี passive income อะครับ น่าเป็นห่วง เพราะเขาจะไม่มีความมั่นคงทางการเงิน เขายังคงเป็นภาระให้กับผู้อื่น เพราะฉะนั้นวันนี้ สรุปให้พวกเราเข้าใจง่ายๆก็คือ passive income กับการเกษียณไม่เหมือนกัน การมี passive income ก็คือการที่เราสร้างทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้แทนตัวเรา แม้เราไม่ได้ทำงานก็ยังคงมีรายได้ เรียกว่าเรามีความมั่นคงทางการเงิน แล้วมีความมั่นคงในชีวิต เราจะเอาเวลาที่เหลือไปทำสิ่งที่เราอยากทำ จะมีรายได้หรือไม่มีก็ไม่ได้ซีเรียสแล้ว เพราะว่าเราสร้างทรัพย์สินเสร็จแล้ว แต่ถ้าวันนี้เราใช้เวลาทั้งชีวิตของเราไปกับการทำงานหาเงิน โดยที่เราเนี่ยไม่ได้สร้างทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้เลย มันทำให้ชีวิตเรามีความเสี่ยงมาก เพราะเราไม่รู้นะว่าอุบัติเหตุ กับพรุ่งนี้เนี่ยอะไรจะมาถึงก่อนกัน ถ้าอุบัติเหตุมาถึงก่อน แล้วเราทำงานไม่ได้ขึ้นมา เราดันไม่มีทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้เลย เราคือภาระสังคม ในทันทีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นคำว่า passive income เนี่ยมันเป็นมุมมองแนวคิด ที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ย มีความมั่นคง แล้วแล้วผมก็มองว่ามันคือ มันคือนวัตกรรมทางความคิด ที่ทุกคนก็ต้องมีฮะ พวกเราลองนึกภาพดูนะ สมัยก่อนน่ะ เราจะไปเบิกเงินในธนาคารน่ะ เราจะต้องไปแบงค์นะ เราไปแบงค์ แล้วจะเจอคนเนี่ยที่เป็นพนักงานแบงค์เนี่ยทำเรื่องเบิกเงินเขียนเอกสารเบิกเงินให้เรา แต่พอแบงค์ปิดเราไป อุ้ยแบงค์ปิดละเบิกเงินไม่ได้ เสาร์วันอาทิตย์แบงค์หยุดเราก็เบิกไม่ได้ ตอนหลังมันมีนวัตกรรมเพิ่มขึ้นมาครับ ก็คือตู้ เอ ที เอ็ม ทำให้ต่อให้แบงค์ปิด ยังไงก็ตามตู้ เอ ที เอ็ม ไม่เคยปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันเบิกได้ตลอดยกเว้นมันเสียนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบที่เราเคยเจอเดิมๆ ก็คือ โอ้พอแบงค์ปิด หรือเสาร์อาทิตย์เราก็เบิกไม่ได้ขึ้นมา งั้นตู้ เอ ที เอ็ม มันเป็นนวัตกรรม เมื่อก่อนเวลาเราจะซื้อพวกกาแฟหรือชาเย็นเนี่ย เราก็ต้องไปร้านที่มีคนชงให้เรากิน แต่มันก็มีนวัตกรรมที่เรียกว่าตู้เต่าบิน ไม่ต้องมีคนเลย หรือมันมีคนอยู่ข้างในผมก็ไม่รู้ ก็แค่ไปจิ้มจิ้มกดกดสแกน คิว อาร์ code มันก็ออกมาเป็นกาแฟให้เรากิน โดยที่คนไม่ต้องอยู่ตรงนั้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นคนที่ที่ที่ซื้อตู้เต่าบินมาตั้ง เขาไม่ต้องมานั่งชงเอง แต่เขามีรายได้เป็น passive ได้ เห็นไหมฮะ อย่างแม้กระทั่งเจ้าของตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยที่เป็นธนาคารอ่ะเขาก็ไม่ต้องไปจ้างคนแล้ว เพราะว่ามีตู้ทำงานแทนก็ลดคนลงได้ในแม้กระทั่งสมัยก่อนแถวบ้านผมอ่ะ มันมี บ้านตรงข้ามอ่ะเขารับเติมเงินมือถือครับ เวลาเราจะเติมเงินพวกแบบ ที่ที่เป็นโทรศัพท์มือถือแบบเติมเงินวันทูคอหรือแบบจะเป็นดีพร้อมอะไรพวกนี้ครับ เราก็ไปเติมเงิน แต่บางครั้งเขาเขาปวดอึเขาไปเข้าส้วม คนอยากจะเติมเงินก็เติมไม่ได้เพราะคนขายไม่อยู่ จนตอนหลังมันก็มีพวกตู้บุญเติมมีอะไรขึ้นมานะครับ ก็คือเรียกว่ามันเป็นนวัตกรรม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรายังคงแต่ใช้ตัวเองทำงานหาเงิน โดยไม่เรียนรู้นวัตกรรมในการสร้างรายได้ ที่ทำให้เราเนี่ยนะครับ มีความมั่นคง แม้กระทั่งเราหลับ รายได้ก็ยังคงเข้าพวกเรานึกดูนะฮะเจ้าของร้านกาแฟสมัยก่อน ถ้าตัวเองหลับปิดร้านก็ไม่มีรายได้ แต่พอเขาเปลี่ยนเป็นตู้เต่าบินปุ๊บเขาไปนอนเลย ตู้มันยังคงทำงานอยู่ พวกเราเห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราทำงานโดยที่เราไม่พยายามสร้างทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ ชีวิตนี้เราจะไม่มีวันมี passive income พอเราไม่มี passive income เราไม่รู้ไงอย่างที่บอก พรุ่งนี้กับอุบัติเหตุอะไรจะมาถึงก่อน ฉะนั้นรีบสร้างทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้แทนตัวเรา นะฮะ ก่อนที่เราจะทำงานไม่ไหว แล้วถ้าคุณสร้างสำเร็จได้เร็ว เหมือนอย่างผมผมสร้างเนี่ย ผมใช้เวลาประมาณเจ็ดปีครับ กว่าจะมีรายได้เดือนละล้านแบบมั่นคง ก็ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเก้า มาจนตอนนี้อายุ สี่สิบสี่ ไม่เคยมีรายได้ต่ำกว่าเดือนละล้านอีกเลย มันเลยทำให้เราเนี่ยนะครับ สามารถออกแบบชีวิตได้อย่างที่เราต้องการ พออยู่ๆเรามีลูกขึ้นมา เราก็สามารถเลี้ยงดูเขาได้ แบบที่มีวิถีชีวิตและคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด เท่าที่เราจะให้เขาได้ นะฮะ ก็ เรียกว่าเป็นมุมมองแนวคิดในการสร้าง passive income ถ้าใครยังไม่สร้าง passive income เป็นของตัวเอง บอกเลยว่า คุณกำลังยืนอยู่บนความเสี่ยง สู้ๆทุกคนครับ ผมเชื่อทุกคนมี passive income ได้ครับ สวัสดีครับ
จะสร้างให้เป็นตำนาน จากนี้ไปนานแสนนาน ให้ชื่อเราอยู่ในใจของทุกคน